ครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้และเบิ้ล OFFiCIAL ครับเพลงนี้มันเพลงลิขสิทธิ์ครับเพิ่นเปิดอยู่บ้านเจ้าภาพ
แต่ว่าก็บ่ย้าน
เฮาแต่ว่าเฮาก็ถ่ายคือเก่าล่ะครับเพราะว่าคันเฮาถ่ายแล้วมันมันติดลิขสิทธิ์เฮาก็ลบออกครับ ผมมาฮอดจอดถึงแล้วครับนี่ครับสองคันนี่ครับนี่โอ้พุ่นพุ่นน่ะได้มองชมวิวทิวทัศน์ใต้ต้นบักฮุงโอ้ละถ่ายและบ่ละถ่ายคลิปไปโอ้ถ่ายตอนไหนวะ
สุกเลยเด้
ให้บักฮุงสุกไหมห้วยปาดไปเฮาปาดไหม บักฮุ้งเพิ่นก็ซ้ำบักฮุ้งเฮาตัวฮะ
เอาแม่
เฮ้ย
ท่านเจ้าเดี๋ยวคอยถือกล้องให้
บ่บ่เป็นหยังดอก หลักฐานสิมัดตัวโพดหลักฐานรัดรัดตัวโพดอันนั้นโอ้ยเนาะ
เอาอุตส่าห์ยิ้ม
เอาแม่เอาแม่ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่เป็นหยังดอก อืมอ้ายสิบอกเพิ่นดอกว่าตัวเป็นผู้เอาเฮ้ยเกี่ยวเฮ้ยเกี่ยวกับอ้ายดอกโอ้ยพุ่นบักฮุ้งสุก
กันว่าเจ้าบอกข่อย
โอ้ยเนาะ
อย่ามันสำลักน้ำ
หลักฐานก็รัดตัวพุ่นเนาะห่วยห่วยเพิ่นนั่นบ่ตื่นเลยติโอ้
บ่เมื่อคืน
บ่ออกฉากเบิดขึ้นสอดแจ้ง
โอ้ยบ่ถ่ายคลิป
โอ้ถ่ายคลิปเบิดขึ้นสอดแจ้งโอ้
อุ้งอิงบ่ออกบ่บ่แล้วเด้เมื่อคืน
โอ้แม่นตัว
สุดยอดดี
นั่งเฝ้าอยู่หั่นล่ะจักนั่งเฝ้าอิหยังคักเนี่ยห้วยมาแม่ละมาถ่ายคลิปห้วยมามาถึงเวลาเฮาแล้วเด้โอ้ยอยากกินบักเงาะนี่ขึ้นอยากบักเงาะหอมบักเงาะจังไดดอกไปเป็นจังไดบุ
มามาหาแนวแนวเจ้าของเจ้าของมีหยัง
เออ
เอามาสู้น้องกินแหม่
ฮะสู้น้องกินบ่
เอามาแม่
แม่นบ่ล่ะตัวสิกินอยู่บ่
เอามา
ตัวสิกินอยู่บ่
เอามากินเดี๋ยวนี้
แหนอยู่บ่อย่างในรถ <laughs> มันบ่มีหยังมันมีแต่อย่างในรถแหม
คือว่าจังซั่น
โอ้ยอย่าเฮา
ว่าสิว่าสิแวะซื้อบักบักบักทุเรียนแหม
ที่แรกบ่ได้อยากปานใดดอก
จอดรถบ่มี
ทำท่าเว้าซื่อๆทำท่าเว้าเล่นเว้าหัวเป็นซั่นล่ะน้องเอามาก็เลยสิได้กินซั่นตัวย้านเสียน้ำใจน้องนุ่ง
กินเบิ่งมามาโอ้ยมามา
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเอา
อันนี้หมากอะไรนะ
มักยาง
อ๋อลูกยางนะฮะทุกคน
กกมันเป็นจั่งใดหนิ
เออกูก็เป็นเลย
กูมันเป็นเคีย
มันเป็นเพีย
โอ
โอ้มันเป็น้เพียครับ บ้านผมมีอยู่
คือโอ้ยจำจำได้แล้วคือเครือยานั่งนี่เห็นบ่
เสียบจั่งใดกูก็สิค่าโทรศัพท์ซั่วสิฮอดพู้นมันก็สิเบิดพอดีตั่ว
แม่นอยู่แต่ว่าเสียนใหญ่กว่าอยู่บ่โอ้ยเนาะ
บ่
นี่นี่เอาไปเสียบนั่น
อืม
หมาก็อยากกินน้ำเด้เอาให้มันกินบ้างดู
นั่นนั่น ปลั๊กไอ้ฮอดดี้อยู่หั้นเอาไปเสียบไว้ก่อนนั่นไปชาร์จ
แล้วเมาก็เสียบ
เอาไปเสีย
ไว้ก่อน
ได้
ไปปักพุ่นก็ได้ไปปักไอ้ไปไปพุ่น
นี่
เออก็ตัว
เอาหัวมา
หัวบ่มี
มา พี่น้องครับมาเงาะแท้เด้นี่
หัวมีอยู่
เงาะโรงเรียนเด้นี่
เอาไอ้คือหัวมันเป็นหัวโรงเรียน
หัวในกระเป๋าห้องเนี่ย
นี่เดี๋ยวเขาอยู่โรงเรียนได้ตอนนี้
เออเดี๋ยว
อันนี้เงาะนี่ก็โรงเรียนเห็นไหมเขาอยู่โรงเรียนไหมโอเคบ่บัน
เออได้ได้
เออนั่นแหละไม่เกิดมันขึ้นประทันมาบ่หัน
นี่แหมสายแหม
โอ้ยเนาะเออแล้วเถียงกัน
อิหยัง
มันมีหัวแรงที่เป็นเสียบอันเนี้ยได้
จะเถียงกันจะเถียงกันโอ้
หัวสีขาวนั่นแหมที่สูเสียบประจำนั่น
อืม
คือ
มันมีสองรูมันเสียบได้รูนี้กับรูนี้ก็เสียบได้ใช้จนว่าสิร้างพอแรงแล้วจั่งจื่อบ่ได้อยู่
โอ้ย
เจ้าสิยากกันนั่นคือบอกการตั้งกล้อง
โอ้ย พี่น้องก็สิเหม็นหำล่ะเนาะ
ให้เว้าออกกล้องอย่าเว้าออกกล้องเขาเจ้าบ่รู้ดอกว่าอ้ายเฮ็ดจั่งใดตอน
พี่เบียร์บ่ตื่นว่ะพี่เบียร์มันก็สิหัว
เขาเจ้าบ่สิรู้เนี่ยหือเอามือบังกล้องพร้อมว่า
พี่น้องอยากเบิ่งจั่งใดก็ตามอัธยาศัยผู้ถ่ายโลดค่ะ
อืมอื้อน้ำปลาก็
อีเบียนไปเหี่ยวใส่กำแพงบังติมขึ้นนี่
แม่กันใจ
หือ
อุ๋งอิ๋งว่าบ่
มันไปเหี่ยวใส่กำแพงบังเหม็นกลุ่มอยู่ซั่น
เอ้า คือเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ คือเฮ็ดจั่งซั้นหนู จั่งใดจั่งเทน้ำปลาใส่บัดนี้
มันล่มแหมที่บ่ลดแล้วเดี๋ยวข้อยสิเอากรอกปากเจ้าของตัวนี้ข้อยมัก มักบ่มักก็ปิดไป
เอามาอีกในมืออ้ายบ่ถึง
ก็สิโพดโพเดะ
โอ้ยสูบ่แล้วถ่ายบ่ได้แล้ว โอ๊ยถูกก็ถูกหมากเน่า โอ๊ย
อย่าทิ่มไปทั่วตีมือเดะนี่แหมถุงแหม
จะ โอ้ลืมเห็นว่ามันถุงอยู่นี่ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆหน่วยว่าหั้น
โอ๊ยมารยาทแหมพี่ บอกน้องเพชรเดะ
เดี๋ยวมันก็เปื่อยออกดอก
พ่อทำไมไปทิ้งอย่างนั้นสิว่า
เฮ้ยเลยเปิดคลิปให้เบิ่ง
อืม
หมอเราก็วางว่าหั้น
แล้วปูสาดเด้อนอนแล้ว
ถ้ากินน้ำปลากับอันนี้มันสิเป็นไงวะ
โอ้ยอีนี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
เข้ม
แซ่บเด้อ
เอาไอ้เจ้าลงคลิปไว้เด็ดโอตีหรือว่าลงคลิป
ลงจั่งใดเดี๋ยวนี้
เพลงนี้บ่ลิข
มันบ่มีขาตั้งกล้องว่าหั้น
เพลงนี้บ่ลิขสิทธิ์ครับ
อืม
บ่เสียไอ้ย่างไปไทย
บักเงาะมันบ่ได้หวาน มันออกเปรี้ยวๆไง
เฮ็ดไปเนาะป๋อมแป๋มเอ้ย
เฮาก็สินอนบ่
หึเอานี่ล่ะ
แซ่บ
หูทางตะเวนตกไปบัดนี้
ที่
แม่นจักหน่อยก็สิแดดเดะ
บ่อยู่นี่บ่แดดครับครับนี่
ประมาณบ่ายสามสี่โมง
สี่ บ่ายสามสี่โมงจั่งสิแดด โอ๊ยตื่นแล้วปันไผสิไปนอนคักปานนั้นเนาะบ่แม่นฮอดดี้ทวีศักดิ์ว่าย้านหมู่ว่านะฟ้าวเว้าให้เจ้าของก่อนเลย โอ้ล่ะอ้ายถ่ายบ่เห็นตัวหั้นเลยพากันโอ้มีแต่ผู้งามๆตั่วล่ะเนาะอ้ายคือบ่เฮ็ดจั่งซี้ว่าแต่แรกแรกแหมอือเห็นค่า
ปวดหัวเข่าเติบอยู่ได้
มันสิหงายทวนผักกะว่าลงหั้นแหม
อือบ่เป็นหยังดอกเขาเจ้าบ่รู้จักดอก
อ้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้อยสิเฮ็ดให้กิน
โอ้เย็นเลย
เปียกหนานี่แสดงว่ามันเป็นโรงเรียนปนแล้วเดะนี่มันเริ่มกลายพันธุ์แล้ว มันสิเป็นโรงเรียนถ้าไปทางวัดหนีหนีแนวหาซิดน้ำปลาใส่ผู้ใดไปหากินอยู่หั้น
ผู้ใดเฮ็ดอิหยัง
ซิดน้ำปลาใส่บักเงาะกินเดะเดี๋ยวนี้โอ๊ยแต่พ่อแม่นได้มาอยู่นำกันนะมัน <laughs> พ่อ
กูเลยกูจะมาไฟยังแบบนี้ เดี๋ยวไฟนั่งหนีแล้วมาปล่อยมาไฟนั่งหนี
อืมมีแต่แนวจั่งซี้เนาะ
แม่น
หมอลำนี่คันบ่เป็นจั่งซี้ก็อยู่นำหมอลำมาเดะ
แม่นครับ
โอ๊ยผู้ใดสิคือเจ้าเนาะอ้ายฮอดดี้
เป๊ะเวอร์
หลังจากที่เป็นเงาะมาโดนเติบครับตอนนี้เป็นบักทุเรียนแล้วครับ
อืม อืม
หยังวะ
จักไหมคือนำบ่ทันดอก
อุ๊ยหน่วยนี้ก็ส้ม
กินเอาไปเขาเนี่ย
บ่ายว่านี่กิน
ปะมันเขาเจ้าเตรียมไว้ให้
ป้านี่ป้านี่
ต้องกินน่ะเนาะ
เว้ยขึ้นไปนี่เขา
จริงจัง
เฮ้ย
เขาปูพรมแดงขาบเลยนี่
โต๊ะจีนเหรอเนาะ
เนี่ยคืออยู่อยู่ประเทศไทยสิ
ไทยน่ะ แต่ว่าเขาเจ้ามาจัดอยู่ไทยเราอืม
ไอ้พัดลมเนี่ย มันจะต่อกับไอโฟนของแท้ไม่ได้เลยทั้งหัวทั้งสาย
นี่เมียสายกูเอาให้เมีย
เออ
สายกับแมนยูแต่หัวมันแหมเข้าใจบ่หัวมันใช้กับของ iPhone ไม่ได้เลย
อืม
ต้องใส่แบบของธรรมดาแหมที่มันบ่มีแบบปล่อยกับอันชาร์จเร็วแหม fast charge แหม
อืม จะมันเอาใจยากเนาะสู เอามา มาบ่ต้องใส่ดอก
บ่อั่นมันมันแห้งเข้าใจบ่อันหัว
เอามาให้อ้ายโลด
iPhone
ดีบ่ดีอ้ายก็สิใช้อดสาใช้เอาดอก
มันเป็นจังไดก็ลงคลิปแรกบ่ทันได้ได้อยู่นี่
อัน
โทรมูบ
อู้เร็วกว่าดอก
หัว ขาวเรามีอยู่เดะ
กระทู้หมู่ว่าตัวนี้
อยู่เต็นท์แม่นบ่
หนูบ่ได้บอกให้คุณเอาสายนี่ หนูบอกเอา ให้คุณเอาสายน้อยน้อยน่ะ
สายใดก็ช่างแต่หัวมันเป็น iPhone เข้าใจไป
มันมันเป็นมันบ่แม่นเกี่ยว iPhone มันเป็นทั่วไป แต่มันเป็นชาร์จเร็ว
นะไปนั่งกินมางอถ่ายคลิปต่างหาก
เออนั่นแหละ มัน
แม่น
โอ้คือสุดยอด
ชาร์จเร็วหัวชาร์จที่เป็น fast charge มันไม่ได้
เขาเถียงกันแม่นบ่เราก็เราก็บ่ต้องเว้า
เข้าใจบ่
คนกินมางอเพิ่นถ่ายคลิปเสร็จ
มันมีอยู่เดะหัวมันน่ะ แต่ว่า
ก็นั่นล่ะ
ของแท้
หัวอยู่เต็นท์แม่นบ่
แล้วแต่เรากินนำเขาไป เบิดแล้วเราก็ไปนอนบัดนี้
มันยังกินน้ำเขาอีก
แม่น
ตาสนเราอยู่ไสวะ
เบิ่งเด้อเอ้อ
อุ้ยมันเป็นสไตล์น้อยเนาะ
แม่น เราถือว่าเรามาทำการบ้าน โอ้ ทำ ทำงานไปพร้อมเดะนี่ อื้อซื้อมาแต่ไสนี่มาเปียกหนาคักแท้
ถ้าบักงอน ถ้าบักงออั่นเหี่ยวมันจะติดแข้ว
ถ้าเงาะโรงเรียนอีหลีมันสิเปียกบางๆเดะ
แล้วแล้วก็เน่าไวพร้อม
อยู่เรือนก็มีเดะ
บ่จ๊ะ บ่จ๊ะ
ทำแบบอยู่เรือนก็มีเงาะโรงเรียนแท้เลย
อ่าลงแข่งกันครับลงแข่งกัน
กำลังกำลังปลูกได้ประมาณสามเดือนละ
ไม่ได้กินว่ะ
บ่บ่ได้กินเฮ้ยว่าสิเอิ้นไปกินนี่เว้าสู่ฟังซื่อ
แต่ว่าเปิดเริ่มสิคือหนูนั่น
มันคือหนูพุก
เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ลูกหลานเป็นต้น ลูกหลานคือเป็นต้นพ่อแม่เป็น
สวัสดีครับผม